พระเจ้าเราขอสิ่งแรกจากพระองค์ คือหัวใจแบบพระองค์ ที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อคนบาป เพื่อคน ต่างชาติ เพื่อคนยิว ขอหัวใจที่เรารักคนอื่น ทั้งคนที่ไม่เชื่อในพระองค์ ทั้งคนที่เชื่อในพระองค์แล้ว พระเจ้าให้เราทำทุกสิ่งออกมาด้วยหัวใจ ที่เป็นหัวใจของพระเยซู ขอความรักแบบพระองค์สวมทับหัวใจของเรา ขอความรักของพระองค์สวมทับหัวใจของเรา และให้เราให้ความรักของพระองค์ล้นออกมา แสดงออกมาผ่านทางหัวใจของเรา ผ่านทางจิตใจของเรา เพื่อเราจะปลดปล่อยสิ่งนี้ออกไปสู่ผู้คนมากมายด้วยวิธีการของพระองค์ ให้เราได้สัมผัสความรักแบบนี้ว่าพระองค์รักเรามากอย่างไรในขณะที่เราเป็นคนบาป และความรักที่เราเคยสัมผัสล้นออกมา เป็นความรักของพระเจ้าที่ล้นออกมา และปลดปล่อยออกไปสู่คนมากมาย ให้เขาได้สัมผัสว่านี่คือความรักของพระเยซูที่แสดงออกผ่านเรา พระเจ้ารากฐานที่สำคัญคือความรัก ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีหัวใจแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์ แม้เราเจอคนที่ไม่น่ารัก แม้เราเจอคนที่ไม่โอเค ไม่ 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 perfect เราจะสามารถที่จะรักเขาได้ เพื่อจะนำความจริงของพระเจ้านำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปสู่คนเหล่านั้น พระเจ้า เราอธิษฐานเผื่อหัวใจแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นในเราทั้งหลายที่นี่ก่อน เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักคนในโลกนี้อย่างมาก และพระองค์ทรงเร่งเวลาที่จะให้เราประกาศความจริงของพระองค์ออกไป และสิ่งที่สองเราต้องการ สิ่งที่สองขอพระเจ้าทรงนำเราไปเจอคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้ว นำเราไปเจอคนที่พระองค์ทรงเลือกสรร ไว้ล่วงหน้าแล้ว เราไม่อยากเสียเวลา เราอยากจะยิงธนูตรงเป้า เรายอมรับว่ามีแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะรู้ว่าใครเป็นคนที่พระบิดาได้ทรงเลือกสรรเขาไว้ขอพระวิญญาณทรงโปรดนำเรา ออกไปเจอคนเหล่านั้น และขอพระองค์ทรงปลดปล่อย ทุกอย่างผ่านเราออกไป เพื่อจะนำเขากลับมาหาพระองค์ พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเคลื่อนไหวในเราและนำเราในทุกๆเวลาตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า เราอธิษฐานอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ให้เรา มีความเชื่อในเสรีภาพหรืออิสรภาพที่เราได้รับการไถ่จากพระเยซูแล้ว บนความเชื่อนี้ เราจะสามารถอยู่ท่ามกลาง มลพิษท่ามกลางสิ่งมากมายที่ เป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ยากลำบาก ให้เรามีความเชื่อให้เราเชื่อในเสรีภาพที่มาจากการไถ่ของพระเยซูและให้ความเชื่อเรามั่นคง ได้ในทุกสถานการณ์พระเจ้าอธิษฐาน ให้เรามีความเชื่อ บนแก่นแท้แห่งเสรีภาพที่เราได้รับจากพระเยซูคริสต์ คือเรามีเสรีภาพเหนือการเป็นทาสมาร คุณไสยไสยศาสตร์ สภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมต่างๆคำพูดของผู้คน พิธีกรรมต่างๆวัฒนธรรมต่างๆหลักปฏิบัติต่างๆสภาพของมนุษย์ที่แตกต่างกัน ขอพระเจ้าให้เราได้ ตกผลึกและ เสรีภาพที่แท้จริงของพระองค์สำแดงออกมาจนทำให้เรา มีความเชื่อและไม่มีอะไรที่สั่นคลอนความเชื่อเราได้เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะไม่ปกติ จนเราสามารถที่จะปลดปล่อยความจริงของพระเจ้าออกไปได้ ขอพระวิญญาณช่วยเรา เสริมสร้างความเชื่อในเสรีภาพที่เรามีในพระเยซูคริสต์ให้แข็งแรงให้เติบโตมากขึ้นมากขึ้นจนไม่มีอะไรที่จะสั่นคลอนความเชื่อเราได้ ขอพระเจ้าเพิ่มเติมให้กับเราถ้าเรายังขาดอยู่ในสิ่งนี้ ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเปิดเผยสิ่งนี้ให้กับเรา เรื่องอิสระ จากการเป็นทาสเหนือทุกสิ่งโดยพระโลหิตแห่งการไถ่ของพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า เราไม่ตกเป็นทาสของสิ่งใดต่อไป พระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเยซู เอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราใช้เวลากับพระวิญญาณสักครู่หนึ่ง ให้พระองค์ได้ตรัสกับท่านให้พระองค์ได้พูดกับท่าน ให้พระองค์ได้ สำแดงกับท่าน ให้พระวิญญาณเป็นผู้ สำแดงบางอย่าง ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังขาดบางอย่างจากพระเจ้าในการที่เราจะเคลื่อนในการประกาศ ความจริง พระวิญญาณจะเป็นผู้ชดเชย จะเป็นผู้เตรียมให้กับเรา ฉันจะไปจะทรงเรียกใช้ แม้หนทางไม่มีจุดหมาย ที่ฉันจะไปเพราะฉันเชื่อพระดำรัส ถ้าทรงเรียกใช้ฉันจะไป แม้ชุมชนไม่เคยได้ยิน แม้แดนดินไม่เคยก้าวเดิน ที่ฉันจะไป เพราะฉันเชื่อพระดำรัส ถ้าทรงเรียกใช้ฉันจะไป พระบิดา โปรดนำทาง จิตใจข้าพระองค์อยากทำตามพระทัย พระบิดา โปรดนำทาง โปรดนำข้าพระองค์จนวันสุดท้ายพระบิดา โปรดนำทาง จิตใจข้าพระองค์อยากทำตามพระทัย พระบิดา โปรดนำทาง โปรดนำข้าพระองค์จนวันสุดท้าย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำหัวใจของเรานำจิตใจของเรา เราจะมีความกล้าหาญมีความเชื่อ และล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในทุกที่ที่พระองค์จะนำเราออกไปปลดปล่อยความจริงข่าวประเสริฐของพระเจ้า ขอพระวิญญาณเสริมสร้างเราในส่วนที่ขาดอยู่พระเจ้าเราขาดสิ่งใด เราขาดส่วนไหน ความเชื่อเรายังมีส่วนไหนที่จำเป็นที่เราต้องรับการเสริมสร้างจากพระองค์เพิ่มเติมติดอาวุธให้กับเราให้เรามีความเชื่อให้เรามีความพรักพร้อม โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราจะออกไปทำกิจของพระองค์ เราจะเชื่อฟังพระมหาบัญชาของพระองค์ เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ฮาเลลู พระบิดา โปรดนำทาง จิตใจข้าพระองค์อยากทำตามพระทัย พระบิดา โปรดนำทาง โปรดนำข้าพระองค์จนวันสุดท้าย โปรดนำข้าพระองค์จนวันสุดท้าย เชระบะกุระบะกานาบารยโรบะกุระมาคานานา เช ระบะกุระนานานาบะกุระนารยระบะกุระบะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมเราเจิมเรา เจิมเรา ด้วยการสำแดงฤทธิ์เดชของพระองค์ด้วยการเจิมในการประกาศตามของประทานที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมเรา เจิมเรา พระวิญญาณแตะต้องเรา เทหัวใจแบบพระเยซูให้กับเรา หัวใจการประกาศข่าวประเสริฐ หัวใจการประกาศความจริงของพระเจ้าหัวใจแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแบบพระเยซูเทลงมาที่เรา พระเยซูเจิมเราเทลงมาที่เรา เทลงมาที่เรา เทลงมารับการเจิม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  เท เท ผมเห็นภาพน้ำมันของการเจิมไหลลงมาบนศีรษะของท่าน ผมเห็นภาพนี้อยู่บนท่านน้ำมันแห่งการเจิมเป็นเหมือนน้ำมันมะกอกไหลลงบนศีรษะของท่าน และมันกำลังไหลชโลมทั้งร่างกายของท่าน พระวิญญาณ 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 เจิมเรา ไหลลง รับเอารับเอาพี่น้องรับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ รับเอา รับเอา เจิมเราเจิมเราจุดไฟจุดไฟในใจของเราไฟแห่งความร้อนรนไฟความเชื่อในใจของเรา จุดไฟในใจของเรา โอ้ในการประกาศความจริงของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ จุดไฟ แตะต้องเรา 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 ใช่แล้วพระเจ้ามากขึ้น เราได้รับแล้วพระองค์ เราได้รับแล้ว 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 และสิ่งนั้นล้นอยู่ และสิ่งนั้นกำลังล้นอยู่ในชีวิตของเรา สิ่งนั้นกำลังล้นอยู่ในชีวิตของเรา น้ำมันได้ล้นออกมาจากชีวิตของเรา ล้นออกมาจากชีวิตของเรา ล้นออกมา ล้นออกมา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์เป็นเหมือน ผู้ที่ประกาศ ข่าวประเสริฐที่เต็มด้วยฤทธิเดชและบัดนี้พระองค์อยู่ในเรา เราพร้อมให้พระองค์ทรงเคลื่อนไหวในทุกเวลา ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฮาเลลูยาเอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมนเอเมน